ครับสวัสดีนานาทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาตีปลาช่อน หมายข้างทางอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ก็ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีผลงานไหมนะครับผมเพราะว่าวันนี้แดดร้อน ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะมีผลงานไหม ก็คันที่ใช้ก็จะเป็นเวทแปดสิบเจ็ดนะครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อปลอมนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะมีผลงานไหมครับผมไปครับลุยกัน เรียบร้อยครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม ใส่สวยด้วย ตัวนี้ ใส่สวยด้วยนะครับ แต้มแรกเบา สุดยอดเลยครับ เต็มปาก เต็มปากเลยครับตัวนี้ ใหญ่ใช้ได้อยู่ สุดยอดเลยครับผม นี่นะครับผม สุดยอดครับ ไปครับนานะ เรียบร้อยแล้ว ไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวแก้มือใหม่ เรียบร้อยครับทุกคน อืม ขาด ขาดไหมยังอยู่อยู่นะ อืมสายพันธุ์กัน สายพันธุ์กันนะครับ อ้าวยังอยู่อยู่ อ้าว อ้าวยังอยู่อยู่นะครับผม เต็มปากไม่มีหลุดตัวนี้ เมื่อกี้สายพันธุ์กันเมื่อกี้ ก็ โอเคครับผม สายพันธุ์กันเรียบร้อยอ้วนๆไซส์สวยๆสุดยอดครับ ครับผมก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับผมตกปลาช่อนข้างทาง วันนี้ก็ จัดมาสี่แต้มนะครับผมสวยๆนี่นะครับ ก็ สี่แต้มสวยๆเลย ก็มีตัวหนึ่งประมาณหกเจ็ดขีดได้นะครับตัวนี้ พอดีสายขาดด้วยนะครับผม สายขาดด้วยนะครับผมก็ จุดตก ก็ได้มาสี่แต้มสวยๆครับ กับช่วง บรรยากาศร้อนๆนะครับวันนี้ ก็เรียบร้อยครับผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับผม